สวัสดีค่ะทุกคน ปั๊กกี้ค่ะ วันนี้นะคะ ปั๊กกี้อยู่ในเกมซากุระนะคะ ก็วันนี้ปั๊กกี้จะพาทุกคนมาเล่นเกมซากุระเกมนี้เลยนะคะ ซึ่งอันเกมนี้นะคะก็คือจะมีคนเล่นเยอะมากๆเลยนะคะ เพราะว่ามันสนุกมากๆเลยนะคะ โอเค งั้นเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปทัวร์เกมกันก่อนเลยนะคะ อันนี้ก็คือเป็นบ้านของเรานะคะ ที่เรามาโผล่ตะกี้นะคะ ต่อไปนะคะก็คือบ้านของผู้ชายนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะสลับตัวกันก่อนนะคะ โอเคนะคะ ก็ให้ทุกคนกดตรงตรงนี้เลยนะคะ ทุกคนก็จะมีเป็นปุ่มตรงนี้นะคะ ปุ่มสามขีดตรงนี้นะคะ ให้ทุกคนกดเข้าไปเลยค่ะ พอกดเข้ามาแล้วนะคะ ก็มันจะมีสถานที่ให้เลือกนะคะ ให้ทุกคนกดเข้าไปที่ตรงนี้นะคะ นั่นก็คือนี่เลยค่ะ มันจะให้เราไปพระราชวังนะคะ โอเค ตอนนี้เราก็อยู่ที่หน้าของประตูพระราชวังกันแล้วนะคะ ก็จะพาทุกคนเข้าไปในพระราชวังนะคะ โอเคงั้นเดี๋ยวเราจะเข้าไปกันเลยนะคะ ขี้เกียจเดินนะคะทุกคน เราก็ต้องใช้อันนี้นะคะ เพราะว่ามันเร็วดีนะคะ โอเค นี่ค่ะเราก็มาถึงแล้วนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะทุกคน เดี๋ยวเราเข้าไปกันค่ะ ก็วันนี้จะลงคลิปช้าหรือว่าดึกนิดนึงนะคะ เพราะว่าเราลงคลิปสองคลิปนะคะทุกคน คือช้านิดนึงนะคะ ไม่เป็นไรนะคะ โอเค ตอนนี้เราก็อยู่ที่ประตูหน้าพระราชวังกันแล้วนะคะ ตอนนี้ก็คือเป็นเก้าอี้พระราชวังที่เรามาถ่ายคลิปเมื่อตอนนี้นะคะ นี่เรานั่งได้ด้วยนะคะ แต่ว่าเราเป็นนักเรียนนะคะ แล้วก็ เอ่อ <laughs> แบบเราจะเป็นพระราชาอะไรพวกนั้นก็ไม่ได้มั้งนะคะทุกคน ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ พระราชวังของเราก็สวยแบบเงางามจริงๆนะคะ ทุกคนดีมากๆเลยโอเคงั้นเดี๋ยวเราขึ้นบันไดไปกันเลยนะคะ ชิป โอเค พอเรามาถึงก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่ที่จริงอันนี้ก็จะมีคนใช้ด้วยนะคะ แต่ว่าคนใช้อยู่ตรงไหนก็ไม่รู้ ไม่รู้ว่าคนใช้อยู่ไหนนะคะ คนใช้อยู่ข้างบนหรือเปล่า คนใช้อยู่ตรงนี้นะคะ โอเคนะคะ นี่คือคนใช้นะคะ เดี๋ยวเราลองไปพูดคุยกับเขาดูนะคะ สวัสดี เขาจะตอบยังไงนะคะ อ่ะเขาก็ตอบไง อ่ะ เป็นแม่บ้านหรือว่าแม่แบบอะไรแค่นี้เลยเหรอ เคยเป็นแค่แม่บ้านนะ ตอนแรกก็พูดผิดนะคะ โอเคเราจะมาต่อยเขากันนะคะ เฮ้ยเขาต่อยกลับด้วยเขาเรียกว่าเขามีฝีมือดีหรือไง ฉันน่ะมีฝีมือแบบฝีมือดีมากกว่านะจ๊ะคุณแม่บ้าน อย่ามาตอแหลกับฉันนะจ๊ะคุณแม่บ้าน เดี๋ยวก็ได้เจอดีกัน ชิปชิปชิปอุ้ยมันไม่โดนนะทุกคน โอเคเราจะมาต่อยตรงนี้เออสลบไปเลยสลบไปเลยอ่า โอเคต่อไปเราก็จะว้าไป ที่สถานีตำรวจนะคะให้ทุกคนกดเหมือนเดิมเลยนะคะปุ่มสามจุดนะคะทุกคนกดเหมือนเดิมตรงนี้เลย กดเข้าไปนะคะแล้วก็ให้ทุกคนเลือกอันนี้นะคะ นี่นะคะทุกคน ให้เราไปหาตำรวจนะคะ พอเรามาถึงก็จะเป็นแบบนี้นะคะแล้วให้เรา ตีเลยตีตำรวจเลยค่ะเอ้ย เอ้ยไม่นะไม่นะไม่นะโอ้ my god โอเคนะคะให้ทุกคนกด yes นะคะเพื่อเริ่มเล่นอีกครั้งนะคะ โอเค แล้วก็ถ้าเราไปที่สถานีตำรวจต่อนะคะอันนี้ไม่บอกแล้วเห็นไหมตำรวจเขาก็จะรู้ไง เราก็ต้องขึ้นมาแบบนี้ตำรวจเขาจะเอ้ยตำรวจเขาเอาปืนยิงรีบวาร์ปก่อนเร็ว โอเคเราวาร์ปมาที่บ้านตรงนี้นะคะทุกคน แต่ตำรวจอะเขาจะหาเราเจอด้วยนะคะ โอเคเดี๋ยวเราจะมากดปุ่มอันนี้อีกครั้งนะคะทุกคน อันนี้นะคะ แล้วก็กดเข้าไปแล้วก็กดอันนี้นะคะ อันนี้เลย กดเข้าไปเลยนะคะ พอกดเข้ามาแล้วนะคะก็จะให้เราเลือกมันจะมีตาให้เราเลือกด้วยนะคะ คือแบบดีอะเนาะ โอเคแล้วก็จะมี item ตรงนี้นะคะ ให้เราเลือก item ได้เลยนะคะนี่ จะมีคุยโทรศัพท์ก็มีเห็นไหมอ่ะเดี๋ยวเราลองเอาเป็นคุยโทรศัพท์ก็ได้นะคะนี่ เห็นไหมก็เหมือนเล่นโทรศัพท์อยู่ <laughs> โอเคนะคะเดี๋ยวเราจะไป ให้ทุกคนกดสามจุดเหมือนเดิมเลยนะคะโอเคตรงนี้นะคะสามขีด แล้วก็เลือกไปที่สถานที่ตรงนี้นะคะนั่นก็คือสถานที่นี้นะคะนั่นก็คือร้านอาหารนะคะทุกคน คือตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ร้านอาหารกันแล้วนะคะ โอเคงั้นเดี๋ยวเราจะไปต่อยเขากันเลยนะคะชิบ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  เดี๋ยวเราลองทักเขาดูเขาน่าจะแบบไม่อันนั้นเราแล้วใช่ไหม ก็จะมีพ่อครัวออกมาด้วยเอ้ยพ่อครัววิ่งหนีทัน เอ้ยคนนี้ยังน่ายิ้มอยู่อุ้ยไปไหน โอ้ my god โอเค <laughs> ตลกกับพวกเขาอะ โอเคนะคะเราก็จะอยู่ตรงนี้นะคะเขาจะวิ่งไปน้ำอะขี้เกียจตามไปอะโอเคเราจะมาวิ่งแบบอยู่ข้างนอกตรงนี้นะคะ ต่อไปเราก็สลับตัวเป็นผู้ชายกันเลยนะคะกดเหมือนเดิมค่ะสามขีดตรงนี้นะคะ แล้วก็ให้ทุกคนกดตรงนี้นะคะ นี่นะคะกดเข้าไปเลย ชิปแล้วเราก็จะเป็นผู้ชายเองนะคะทุกคนปล่อยให้ผู้หญิงแบบโดนตำรวจจับอะไรพวกนั้นเลยนะคะนี่เดี๋ยวเราจะมาขับรถกันนะคะทุกคน ปึ๊บ เอ้ยขับรถเดี๋ยวเราจะขับรถไปร้านอาหารตรงนั้นนะคะ อุ้ยขับรถตอนนี้ก็ไม่ค่อยชินเลยนะคะทุกคนบางทีก็ไปพังร้านเขาบ้างอะ โอเคตอนนี้ก็เราก็ออกมานะคะ โอเคเราก็มาอยู่ตรงนี้แล้วก็จะมาสั่งอาหารกัน เอาอันนี้ก็ได้โอเคอันนี้เฮ้ยไปดูฝั่งผู้หญิงบ้างดีกว่าให้ทุกคนกดตรงนี้นะคะ ฝั่งผู้หญิงนะคะ จะโดนตำรวจจับหรือยังเนี่ยเอ้ยยังไม่โดนอ้าวเดี๋ยวโอเค ตกใจหมดเลยนะคะ ก็ยังไม่โดนตำรวจจับนะคะโอเค เข้าไปในร้านดีกว่า สั่งอะไรอีกดีนะโอเคเอานี้ก็ได้ กินเลยก็แล้วกันมันกินไม่ได้อะมันกินไม่ได้จริงๆมันได้แค่เนี้ยไม่เป็นไรเนาะโอเค เราก็เดี๋ยวเราจะสลับตัวเป็นผู้ชายเหมือนเดิมนะคะอันนี้เราก็ได้บอกทุกคนไปแล้วนะคะ โอเค เราก็จะมาอยู่ตรงนี้นะแล้วก็สลับตัวเป็นผู้หญิงค่ะตัวนี้นะคะกดเข้าไปนะคะสลับตัวเป็นผู้หญิงค่ะ อะไรเนี่ยอ่ะเกิดอะไรขึ้นโอเค เดี๋ยวเราจะมาอะไรกันนะคะก็คือจะไปร้านอาหารตรงนั้นกันนะคะกดเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็ให้ทุกคนกดอันนี้นะคะ คือไปร้านอาหารอันนี้นะคะ ว้าไปเลยเออโอเคแล้วก็มาถึงร้านอาหารอันนี้แล้วเดี๋ยวเราจะมาต่อยอคลาวกันเลยนะคะต่อยแม่ค้าเลยชิปส์เอ้ยต่อยได้ไหม เอ้ยต่อยได้ทุกคน โอเคเราจะมาต่อยกันเลย เฮ้ยมีลูกค้ามาด้วยเหรอจ๊ะเธออยากลองดีเหรอที่เธอไม่ไปอ่ะไม่ไปหาตำรวจอ่ะ โอเคต่อยเลยต่อยต่อยต่อยโอเคต่อไปเราจะไปโรงเรียนกันเลยนะคะให้ทุกคนกดสามขีดเหมือนเดิมนะคะแล้วก็ให้ทุกคนไปโรงเรียนเราจะวาร์ปไปที่ห้องเรียนเลยโอเคนะคะตรงนี้นะคะนี่คือการวาร์ปไปที่ห้องเรียนนะคะ ตอนนี้เราก็มีที่ห้องเรียนกันแล้วนะคะทุกคน เราก็จะไปห้องเรียนกันนะคะอุ้ย อยู่ๆเข้ามาในห้องน้ำใครอะ ห้องน้ำชายเออไม่เป็นไรหรอกแค่ในเกมไม่ใช่ชีวิตจริงถ้าเป็นชีวิตจริงไม่กล้าเข้านะเลยเนี่ย เดี๋ยวเรามาต่อยเขากันเลยอึ๊บอ่าคนอื่นเขาก็จะมาหาเรื่องต่อยเราอะเอ้ยว่าทำเพื่อนทำไมทำเพื่อนฉันทำไมแล้วเขาก็จะวิ่งตามเรานะคะโอเคเราก็จะมา วิ่งไปตรงนั้นเลยนะคะทุกคนโอ้ยรู้สึกแบบตื่นกลัวทุกคน ตื่นกลัวโอเคเดี๋ยวเรามาตรงนี้แล้วก็มาขึ้นสูงไปเรื่อยๆเลยค่ะ นี่ เขาก็จะมา แล้วก็เดี๋ยวเรามาตรงนี้กันนะคะโอเคขึ้นมาข้างบนเลย ก็จะมีเป็นห้องสมุดอะไรพวกนั้นอ้าวทำไมเข้าไม่ได้อะ โถมันเข้าไม่ได้ทุกคน โอเคเราเข้ามาอยู่ตรงนี้ก็แล้วกันนะคะกดเหมือนเดิมแล้วก็กดเป็นที่ฝ่ายชายตรงนี้นะคะ โอเคกดเข้าไปค่ะแล้วก็กดไปที่สถานีตำรวจอันนี้นะคะทุกคน ชอบทำเป็นแบบลูกศรชี้มากกว่าวงกลมนะคะโอเคแล้วก็เข้าไปนะคะ วิเราไปต่อยต่อกันเลยก็แล้วกันนะคะต่อให้แบบอันนั้นไปเลยเอ้ยทำไมเขาวิ่งเร็วแบบเนี้ย ทำไมเราวิ่งช้าทำไมไม่เหมือนเขาเลย เขาวิ่งเร็วมากชึบชึบ ชึบเอ้ยเลยเขาอันนั้นไปเลยเอ้ยทำไมเขาวิ่งเร็วเดี๋ยวเราจะต้องตามเขาไปให้ได้นะคะทุกคน โอเคเราจะต้องตามเขาไปให้ได้นะเฮ้ยเขาไปแล้วเออไม่เป็นไรหรอกเนาะ ไม่เป็นไรหรอกอันนี้บ้านอะไรอะเข้าไปได้ไหม อืม จะได้อยู่มั้งเดี๋ยวเราลองอ๋อ อันนี้นะคะบ้านนี้อ๋อเป็นบ้านเก่านะคะที่เราเคยเข้ามานะคะทุกคน โอเคตอนนี้นะคะเราก็ อ่า คือมาทำคลิปให้ทุกคนจนถึงเก้านาทีแล้วนะคะตอนนี้อ่ะ ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามเลยนะคะเพราะว่าลงคลิปวันนี้ผู้ติดตามขึ้นมาประมาณหนึ่งคนนะคะ ขอบคุณมากเลยนะคะ นี่แล้วก็เราก็อยู่ที่เดิมเดี๋ยวเราจะไปที่สถานีตำรวจกัน เดี๋ยวเราจะไปตรงนี้ก่อนก็เลยเอ่อไปตรงนี้เลยก็แล้วกันนะคะแล้วเราก็จะไปใช้ชีวิตแบบฝ่ายชายนะคะ เคส อ้าวเราไม่รู้จะไปไหนอ่ะ เดี๋ยวเอาอันนี้ละกันให้ทุกคนกดเข้าไปที่อันนี้เลยนะคะเดี๋ยวลองกดเข้าไปมันเป็นอะไรอ่ะ จะมีเป็นแบบแบบนี้เลยเหรอโอเค อันนี้อะไร มันก็ไม่ได้มีอะไรใหญ่แบบพิเศษเลยนี่คะ โอ้โหแล้วเราจะแบบ เนาะทุกคน โอเค นั่นอะไรอ่ะ เป็นโรงอะไรเหรอ เฮ้ยโรงอะไรอ่ะเราไม่เคยเห็นเลยอ่ะทุกคน มันคือโรงอะไรสวัสดีเจ้าหมี อ่ะโรงอะไรอ่ะทุกคน ขึ้นไปข้างบนได้ด้วยเอ้ยมันเป็นโรงหนัง เอ้ยทุกคน คือดีอ่ะไม่เคยเห็นเลยอ่ะทุกคน ไม่อยากเชื่อ ไม่อยากเชื่อเลยอ่ะทุกคนโอเค เดี๋ยวเรามานั่งกันนะคะทุกคนอุ้ยจะมีหมีออกมาแสดงด้วยเพราะมีคนดูโอเคต่อไปเราก็จะสลับไปตัวเป็นหญิงนะคะแล้วก็มาที่เดิมของเราเลยนะคะทุกคนโอเค เดี๋ยวเราก็จะเข้าไปในโรงหนังกันนะคะอุ้ยไม่อยากเชื่อเลยเนาะว่าจะมีโรงหนังแบบนี้ด้วยอ่ะ ไม่อยากเชื่อเลยจริงๆนะคะ ไหนเดี๋ยวเราลองเข้าไปดูกันนะคะอุ้ยเราไม่ได้เข้ามาตรงนี้ โอเค เดี๋ยวเราจะเข้ามาตรงนี้กันนะคะ เฮ้ยมีคนมาด้วย ดีจุงอ้าวเดี๋ยวนะ ไอ้หมีน่ารักจัง ไปดูน้องหมีหน่อยก็แล้วกัน เอ้ยไปไม่ได้หรอ ไม่ได้หรอจ๊ะ สวัสดีน้องหมี สวัสดีน้องหมี อุ้ยทำไมน้องหมีตอบด้วย น่ารักอ่ะ เฮ้ยดีดีคือดีอ่ะเนาะ คือดีมากเลยอ่ะ มีแบบนี้ด้วย เราเล่นมาตั้งนานแล้วไม่เห็นรู้เลยอ่ะว่ามีแบบนี้ด้วย อืม ดีมากนะทุกคน โอเค ต่อไปเราก็ไปชวนแบบอะไรพวกนั้นนะคะ เฮ้ยดีอ่ะ อือหือคือดีมากๆเลยนะคะ แต่ว่าเราขอไปบายละ ไปดีกว่า ออกไปดีกว่า เฮ้ยเพิ่งรู้นะคะทุกคน เพิ่งรู้จริงๆ ไปกินข้าวดีกว่า ร้านซูชิเหรอจ๊ะ ทำไมที่นี่แพงจังอะ เอาแค่นี้ก็พอละ มันเนื้อปวดตัวจริงๆเลยเนี่ย อืม อร่อย อร่อย อร่อยจริงๆเลย คนโอเค เราจะมาอยู่ตรงนี้นะคะ ก็ใครจะทำอะไรเราก็ช่าง เราไม่สนเพราะนี่มันในเกมนะคะทุกคน เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หมีหาย หมีหายไปต่อยเลย ไปต่อยหมีเลย เอ้ย ทำไมอะทำไมฉันถึงใจร้ายกับหมีแบบนี้ หมีน่าสงสารอะ ทำไมหมีไม่ต่อยเรากลับอ่ะ หมี ทำไมหมีไม่ต่อยเรากลับ โอเค อุ้ยหมี ทำไมน้องหมีน่ารักจัง เอ้ย มันไปเฮฮากันแบบนั้นเลยอ่ะ เฮ้ยแบบนี้เลยเหรอ แบบนี้เลยเหรอ ฮึทำไมเราถึงใจร้ายกับน้องหมีอ่ะ ไม่เป็นไรหรอก ถ้าเราออกจากเกมไป เดี๋ยวมันก็จะมาเองนะคะทุกคน เฮ้ย เดี๋ยวน้องหมีตัวนี้แบบตามเรามาด้วยเหรอ ทำไมต้องตามเรามาจ๊ะ มีอะไรหรือเปล่า คือเราต้องพูดกับน้องหมี โอเค ก็แค่นี้นะคะ เดี๋ยวเราออกจากตรงนี้ก่อนก็แล้วกัน ก็แค่นี้นะคะสำหรับการเล่นเกมในเอ่อ เกมซากุระนะคะ ก็คือสนุกมากๆเลย แบบมันจะมีหลายๆอย่างให้กับเราทำนะคะ ก็ดีมากๆเลยจริงๆนะคะ โอเค เอ้ย <laughs> ทำแบบนี้ได้ด้วยเหรอ เอ้ย ทำไมน้องหมีเป็นแบบนี้ โอเคนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะ อุ้ยน้องหมี เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวน้องหมา ไปด้วยเหรอจ๊ะ ยินรอซีเอ้ย กอดกันได้ด้วย น่ารักอ่ะ โอ้ โอเค บ๊ายบายนะจ๊ะ น้องหมี อย่าเพิ่ง นี่ทำไมน้อง ไม่ใช่น้องหมี ทำไมเรียกเรียกว่าน้องหมีตลอดเลย โอเค บ๊ายบายนะจ๊ะ น้องหมี <laughs> ก็จบกันแค่นี้นะคะสำหรับคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกลิ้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 งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย